มาออกแล้ว ขณะนี้ อินดิเพนเดนต์เป็นตัวคุณบิ๊กเป็นตัวนำอินดิเพนเดนต์เป็นตัวที่สอง กูเดเดที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า กูเดเดเป็นตัวนำแล้ว อินดิเพนเดนต์เป็นตัวที่สอง จูนิเปอร์ที่สาม ที่ป้ายแปด กูเดเดเป็นตัวนำอินดิเพนเดนต์เป็นตัวที่สอง จูนิเปอร์ที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ จูนิเปอร์เป็นตัวนำแล้วกูเดเดเป็นตัวที่สอง กัปตันลักกี้ที่สาม ที่ป้ายออกจะออกทางตรง จูนิเปอร์เป็นตัวนำ คุณบิ๊กเป็นตัวที่สอง กูเดเดที่สามกัปตันลักกี้ที่สี่ขณะนี้ จูนิเปอร์เป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วย กูเดเดคุณบิ๊กและกัปตันลักกี้ มาออกแล้ว ขณะนี้ อินดิเพนเดนต์เป็นตัวคุณบิ๊กเป็นตัวนำอินดิเพนเดนต์เป็นตัวที่สอง กูเดเดที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า กูเดเดเป็นตัวนำแล้ว อินดิเพนเดนต์เป็นตัวที่สอง จูนิเปอร์ที่สาม ที่ป้ายแปด กูเดเดเป็นตัวนำอินดิเพนเดนต์เป็นตัวที่สอง จูนิเปอร์ที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ จูนิเปอร์เป็นตัวนำแล้วกูเดเดเป็นตัวที่สอง กัปตันลักกี้ที่สาม ที่ป้ายออกจะออกทางตรง จูนิเปอร์เป็นตัวนำ คุณบิ๊กเป็นตัวที่สอง กูเดเดที่สามกัปตันลักกี้ที่สี่ขณะนี้ จูนิเปอร์เป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วย กูเดเดคุณบิ๊กและกัปตันลักกี้